สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับโอค่ะ HoraHoroโอมากับดวงเช่นเคยนะคะ และในวันนี้โอก็จะมาทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีกุม ประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า นี้นะคะ เรามาเริ่มคำทำนายกันที่ไพ่ใบแรกกันเลย ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นตำแหน่งของอัตตะ ตัวตนของท่านในแนวทางความคิดนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนโสดเนี่ย อาจจะเริ่มนึกถึงเรื่องของความรัก หรือว่าเริ่มนึกถึงโมเมนต์ดีๆ ที่อยากจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกับใครสักคนหนึ่งแล้วนะคะ หรือว่าในกรณีที่แบบ เอ้ย มีแฟนอยู่แล้วจ้ะ หรือว่าต่อให้ฉันโสด ฉันก็ไม่ได้คิดเรื่องของความรักอะไรมากมายนะคะ นั่นก็หมายความว่าในช่วงระยะเวลานี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณทำงานร่วมกับผู้อื่น หรือว่าได้รับการสนับสนุน ได้รับการช่วยเหลือ หรือมีคนที่คอยยืนอยู่เคียงข้าง เป็นคนที่รู้ใจ เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจเราเป็นอย่างดีนั้นเนี่ย มันจะช่วยเกื้อหนุน แล้วก็ผลักดันทำให้ชีวิตของเราเนี่ย มีจุดดุล balance ที่ดีขึ้นสำหรับชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตาม เรียกได้ว่าคุณอาจจะต้องมีใครสักคนที่เป็นคน special เป็นคนพิเศษในชีวิตของเราที่เข้ามาค้ำจุนซึ่งกันและกันนะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของหินะ ความหายนะ ความไม่ดีไม่งามนะคะ จริงๆแล้วไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของการออกสังคม แต่พอมันเป็นตำแหน่งของหินะ เป็นความไม่ดีไม่งามบางครั้งเนี่ย มันก็เลยอาจจะแปลความหมายได้ในเชิงของการสลับกลับกันก็เป็นไปได้ นั่นก็หมายความว่าช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะรู้สึกรักสันโดษมากกว่าเป็นพิเศษ รู้สึกว่าไม่อยากนำพาตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคมที่มันปวดหัววุ่นวาย การไปเจอเพื่อนเป็น เป็นกลุ่มๆ การไปเจอคนเยอะๆ ไม่ใช่สิ่งที่เรารู้สึกว่าเรารัก หรือว่าเราชอบแล้วก็รู้สึกว่าสบายใจในทางกลับกันมันอาจจะสร้างความรู้สึกอึดอัดใจกับคุณมากกว่า ดังนั้นช่วงนี้เนี่ยสังคมหรือเพื่อนฝูงเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ไปเจอใครแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเท่าไหร่มากนักนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของท่านั่ง คือเรื่องของเกณฑ์การใช้จ่ายเงินนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ทุบกระปุกหมูซะแล้วนะคะ ทุบกระปุกหมูเนี่ยมันก็จะแปลความหมายได้ในเชิงที่ว่าเงินที่เราเก็บมา เงินที่เราสะสมมาได้ถูกนำเอาออกมาใช้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เพื่อที่จะดำเนินชีวิตโดยภาพรวมโดยทั่วๆไป คือเรียกได้ว่าเงินเงินเก็บเนี่ยอาจจะได้นำเอาออกมาใช้ คือการหาเงินใหม่ในช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะอยู่ในจุดฝืดเคือง หรือว่ายังไม่ได้อยู่ในจุดที่ดี ก็เลยเป็นเหตุทำให้ต้องเอาเงินเก็บเงินเก่าออกมาใช้นั่นเอง ต่อมาค่ะตำแหน่งของปิตาก็คือเรื่องของหัวหน้า เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานของเรานะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยเขาก็จะค่อนข้างกดดัน หรือว่าค่อนข้างแบบ บีบบังคับในสิ่งที่คุณไม่อยากทำในสิ่งที่คุณไม่ต้องการในสิ่งที่คุณไม่อยากเป็นอย่างเช่นไม่อยากย้ายเลยค่ะหัวหน้าโดนย้ายเลยค่ะไม่อยากทำเลยค่ะหัวหน้าโดนบังคับให้ทำเลยค่ะต้องทำเดี๋ยวนี้พรุ่งนี้ต้องส่งด้วยอะไรเงี้ยคือเรียกได้ว่าโอ้โหบังคับขู่เข็นในสิ่งที่ฉันไม่อยากทำไม่พอยังมีการตั้งระยะเวลาที่มันแบบโอ้โหพร้อมที่จะแบบแหลกลานได้ตลอดเวลานะคะเรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะรู้สึกเครียดแล้วก็กดดันกับเรื่องของงานมากๆต่อมาค่ะตำแหน่งของมาตาก็คือเรื่องของผู้ใหญ่ผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวของเรานะคะช่วงระยะเวลานี้เนี่ยคุณจะรู้สึกรักผูกพันแล้วก็ค่อนข้างที่จะหวงแหนกับผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าไป ไปเจอสถานการณ์อะไรที่ทำให้เรารู้สึกแบบมองเห็นคุณค่าของการที่มีครอบครัวอยู่ร่วมกับเราอะไรเงี้ยเหมือนกับอยู่ดีๆมันก็อินอะมันก็อินกับเรื่องแบบอุ๊ยแบบรักแม่จังเลยอุ๊ยรักพ่อจังเลยอยากอยู่กับพ่อแม่นานๆอะไรเงี้ยคือเหมือนกับมันเริ่มอินในความเป็นครอบครัวมากขึ้นนะคะคืออาจจะเป็นเพราะว่าเราเริ่มไม่ได้เจอเพื่อนไม่ได้เจอคนอื่นแล้วก็พอหันมาก็เจอกับคนในครอบครัวมันก็เลยจะเป็นสมาชิกหรือว่าเป็นคนที่เราใกล้ชิดมากที่สุดในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นไปได้ต่อมาค่ะตำแหน่งของโภคาก็คือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะช่วงนี้เนี่ยก็ถ้าถามถึงเกณฑ์ของการลงทุนหรือว่าการจะซื้อจะขายเนี่ยมันยังไม่ได้อยู่ในจุดที่ดีนะยังคาดหวังไม่ได้นะแล้วก็อาจจะมีบางคนที่อยู่บ้านนานๆก็เริ่มจะเบื่ออยากจะทุบบ้านอยากจะปรับปรุงอยากจะเปลี่ยนแปลงบ้านซะอย่างนั้นนะคะแล้วก็ในบางรายเนี่ยมันเป็นเรื่องของความรุนแรงใช่ปะเป็นความรุนแรงแล้วลงที่อสังหาริมทรัพย์เนี่ยหมายถึงว่าคุณอาจจะเริ่มเครียดเกี่ยวกับเรื่องของภาระที่เราจะต้องแบกรับในเรื่องของการผ่อนบ้านผ่อนคอนโดในช่วงนี้ก็เป็นไปได้ค่ะต่อมาค่ะตำแหน่งของมัชชิมา คือเรื่องของความพอประมาณปานกลางหรือสิ่งที่ไพ่ต้องการอยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรกับเราในช่วงระยะเวลานี้นะคะคือใช้คำว่าเขาก็แนะนำคุณว่าให้ใช้ชีวิตเหมือนกับเด็กอะค่ะ เด็กเนี่ยเขาก็ไม่ได้มานั่งคิดเนาะว่าพรุ่งนี้เขาจะกินอะไร อีกสิบปีข้างหน้าเขาจะมีอะไรคือเขาก็จะไม่ได้คิดในสิ่งเหล่านี้เขาก็จะคิดแค่ว่าวันเนี้ยฉันมีของเล่นให้เล่นฉันก็สบายใจแล้ว วันเนี้ยฉันมีข้าวให้กินกินอะไรก็ได้ไม่ต้องมานั่งคิดเยอะหรอกว่าเช้าจะกินอะไรกลางวันจะกินอะไรเย็นจะกินอะไรแค่มันมีของให้กินน่ะก็รู้สึกโอเคละเหมือนกับใช้ชีวิตโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องไปกังวลอะไรไม่ต้องไปวางแผนกับอนาคตอะไรมากนักนะคะไม่งั้นมันจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเครียดไปซะเปล่าๆนะช่วงนี้เนี่ยทางออกทางรอดที่ดีที่สุดเนี่ยเราอาจจะต้องปรับจูนที่มุมมองทัศนคติแล้วก็มุมมองความคิดเห็นของตัวเองที่มีต่อการดำเนินชีวิตของเราเองนั่นเองนะคะต่อมาค่ะบรรทัดที่สองไพ่ใบแรกตำแหน่งของตนุ ตัวตนของท่านในแนวทางการปฏิบัตินะคะ ปรากฏไพ่น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยเขาก็ต้องการจะสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของการที่ช่วงนี้ไม่ควรจะทำอะไรที่มันเกินตัว ไม่ควรจะทำอะไรที่มันเกินเกินกว่าที่เราจะรับมือได้ไหวยกตัวอย่างเช่น บ้านมูลค่าสูงมากเลย รู้ว่าถ้าซื้อมาผ่อนลำบากแน่ๆ แต่ก็อยากได้ เออ มันเหมือนกับ มันเหมือนกับมันทะเยอทะยาน มันผุ มันฟุ้งฝัน มันคิดอยากจะได้ อยากจะเป็น อยากจะทำอะไรในสิ่งที่แบบ มันเกินตัว มัน มันโอเวอร์โหลดเกินไปหรือเปล่านะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องประเมินสถานการณ์ให้ดีนะ เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันดำเนินไปได้แบบที่ไม่รู้สึกว่ามันมีไฟรอบล้อมตัวเองตลอดเวลานะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของกระดุมพระก็คือเรื่องของเกณฑ์การเงิน ในช่วงนี้เนี่ย โอ้โห มีดปักมือนะคะ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การเงินมากๆ แบกรับภาระหนี้สินก็มีนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการเงินที่คุณค่อนข้างเครียด แล้วก็กังวลใจในช่วงระยะเวลานี้เนี่ย มันยังไม่ได้อยู่ในจุดที่พึงพอใจอย่างเท่าที่มันควรจะเป็น ต่อมาตำแหน่งของสหัชชะก็คือเรื่องของสังคมเพื่อนฝูง เพื่อนเนี่ยช่วงนี้เนี่ยนี่อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่คุณไม่ค่อยอยากจะไปเจอเขานะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะทำให้คุณรู้สึกได้ถึงความแบบเฮ้ยไม่ค่อยยุติธรรม แล้วก็เหมือนกับเป็นตาชั่งที่โน้มเอียง มันทำให้คุณรู้สึกว่าเออสังคมคนจริงใจเนี่ยมันมีน้อยนิดน้อยหนึ่งซะเหลือเกินนะ ก็เลยเป็นเหตุทำให้ตัดปัญหาตัดจบพวกช่วงนี้ก็คือไม่ต้องคบใคร ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับใคร เพื่อนน้อยมิตรภาพน้อยแต่เป็นคนที่รักกันจริง แล้วก็จริงใจต่อกันก็พอ ต่อมาตำแหน่งของพันธุนะคะ เป็นตำแหน่งของญาติพี่น้องแต่ในบางครั้งมันคือตรงกลาง มันก็จะเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับเรื่องของจิตใจหรือว่าความรู้สึกของคุณเป็นหัวจิตหัวใจของคุณนั่นเอง ไพ่ใบนี้เนี่ยมันเป็นไพ่ของการติดปีก เป็นไพ่ของการ ถ้าสังเกตให้ดีๆนะคะ ที่หัวเนี่ยเขาจะเป็นผมสีทอง แล้วก็ดูจากรูปรูปร่างหน้าตาแล้วเนี่ยดูจะไม่ใช่คนไทยแน่นอนนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนเกี่ยวกับต่างชาติต่างประเทศนะคะ แล้วก็เป็นการติดปีกนั่นหมายความว่าอาจจะมีบางคนที่คิดถึงเรื่องของการเดินทาง การเปลี่ยนแปลง การอพยพยกย้ายไปต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างประเทศ ก็เป็นไปได้ หรือในบางครั้งเนี่ย มันอาจจะสื่อถึงเรื่องของการที่ช่วงนี้มันเหมือนกับมันหาหนทางที่เหมือนพึ่งพาพึ่งพิงอย่างมั่นคงเนี่ยไม่ได้ เราก็เลยจะหันไปในทางของการทำบุญ การทำดี การถือศีล การไหว้พระเก้าวัด การแบบเหมือนเข้าโบสถ์อะไรก็ตามแต่ใครนับถือศาสนาใดก็ไปตามทางของศาสนานั้นๆนะคะ ในเรื่องของหลักคำสอนตามหลักศาสนาของตัวเองที่เรานับถือนะ คือเรียกได้ว่าช่วงนี้มันเหมือนแบบ มันไม่ได้แย่หนักแต่ว่ามันแค่รู้สึกว่ามันต้องการการได้รับการเยียวยาจิตใจบางสิ่งบางอย่างนั่นเอง ต่อมาค่ะตำแหน่งของปุตตะก็คือเรื่องของลูกหลาน สำหรับใครก็ตามที่คาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการมีลูกนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่า มันค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยง อันนี้พูดเลยนะสำหรับคุณแม่ทุกคนนะ มันสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะ หลุดหรือต่อการที่จะแท้งมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้เนี่ย มันเป็นไพ่ของความ ไม่สมหวังหรือว่าเป็นไพ่ของความผิดหวัง ดังนั้นช่วงนี้เนี่ยต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆสำหรับคนที่เตรียมตัวจะเป็นคุณแม่คุณอาจจะต้องรอบคอบกับเรื่องของการตรวจเช็คนิดนึง คุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าคุณตั้งครรภ์แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็เผลอกินยาอะไรบางอย่างที่มันไม่ดีต่อเด็กในท้องนะคะ ก็มีมีเอ่อเกิดเหตุการณ์สุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เราแบบสูญเสีย ลูกในท้องไปได้อ่าตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีอย่างไรก็ต้องระมัดระวังนะคะ ส่วนคนที่ไม่ได้คาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การจะมีลูกช่วงนี้ยิ่งอันตราย เพราะว่าไพ่ใบนี้มันหมายถึงการพูดตรงๆเลยนะ มันหมายถึงการ ยุติการตั้งครรภ์หรือว่าเป็นเรื่องของการทำแท้งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ต้องวางแผนนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้พร้อมกับเรื่องนี้นะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของอริศัตรูคู่อาฆาตปรากฏเกี่ยวกับเรื่องเงิน เราไม่ได้เป็นอริกับเงินนะคะ เงินเยอะๆมากๆนี่สิยิ่งดีนะคะ แต่พอมันเป็นอริกับเงิน มันแปลว่าช่วงนี้เนี่ยเงินสะพัดมากเลย ใช้จ่ายเยอะมากเลย จนเรารู้สึกเครียดนะ แล้วก็ต้องการที่จะแสวงหาหนทางที่สร้างรายได้ให้มากขึ้นมากกว่าเดิม ไม่เช่นนั้นเนี่ยอาจจะแย่เอาได้ ต่อมาตำแหน่งของปัตตนิก็คือเรื่องราวของความรัก สำหรับท่านที่โสดก่อนเลยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะได้เจอกับคนที่คล้ายกันมากทั้งเรื่องของอุป อุปนิสัยหรือว่าเป็นเรื่องของแนวความคิดอะไรแบบเนี้ย แล้วก็สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วเนี่ย เดินไปไหนมาไหนกับแฟนนี่คนก็มักจะทักว่าเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า หน้าตาเหมือนกันเลยอะไรเงี้ย แล้วก็มีความคิดความอ่านหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ค่อนข้างจะเหมือนกันมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าเข้าขากันได้เป็นไปได้ในทิศทางที่ดีในความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่แล้วนั่นเอง ต่อมาบรรทัดที่สามไพ่ใบแรกตำแหน่งของมรณะนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยตามธรรมชาติแล้วมันจะหมายถึงเรื่องของสิ่งที่ต้องระมัดระวัง แต่พอเป็นปรากฏไพ่ใบนี้สิ่งที่ผมนึกถึงมันไม่ใช่เรื่องของสิ่งที่ต้องระวัง แต่มรณะบางครั้งมันหมายถึง คนไกลหรือว่าหมายถึงต่างชาติต่างประเทศก็เป็นไปได้นะคะ การเดินทางไกลก็เป็นไปได้ แล้วปรากฏไพ่เกี่ยวกับการแต่งงาน นั่นหมายความว่าช่วงนี้เนี่ยสำหรับคนที่ยังไม่มีใครเนี่ยมันมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของการจะได้เจอชาวต่างชาติเข้ามาพูดคุย มาศึกษาดูใจในช่วงระยะเวลานี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของสุภะก็คือเรื่องของคุณงามความดีในชีวิต เรียกได้ว่า มันกำลังจะบรรลุเป้าหมายมันกำลังจะไปถึงสิ่งที่เราตั้งความคาดหวัง สิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นอย่าท้อถอดใจกลางทาง ขอให้คุณสู้ต่อ ขอให้คุณไปต่อ ไม่ว่าที่ผ่านมามันจะเหนื่อยมากแค่ไหน ในปลายเดือนพฤศจิกายนมันจะมีลู่ทางที่ดีขึ้นสำหรับคุณนะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของกัมมะการงานนี่เห็นไหมก็มีคนเข้ามาเกี่ยวก้อยอีกแล้วล่ะมีคนเข้ามาช่วยมีคนเข้ามา support มีคนเข้ามาให้โอกาสแล้วปรากฏเป็นไพ่ยูเทิร์นช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ยังงงๆกับเส้นทางชีวิตตัวเองในเรื่องของการทำงานอยู่ไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่มันดีแล้วไหมมันใช่แล้วหรือยังหรือจะออกไปหางานใหม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือพอปรากฏไพ่ยูเทิร์นในตำแหน่งการงานหมายความว่าอาจจะมีโอกาสกลับไปทำงานกับคนเก่าๆอาจจะมีโอกาสกลับไปทำงานกับที่ทำงานเก่าก็เป็นไปได้นะคะการยูเทิร์นคือการวกกลับการยูเทิร์นกลับใช่ไหมเออดังนั้นช่วงนี้ก็ลองดูก็แล้วกันนะคะสำหรับคนที่มองไม่ออกจริงๆว่าช่วงนี้ควรจะไปในทางไหนต่อมาตำแหน่งของลาภะก็คือเรื่องของความมั่นคงในชีวิตนะคะคือช่วงเนี้ยไพ่ของคุณเนี่ยพลังงานเนี่ยมันปรากฏเกี่ยวกับเรื่องของคู่เกี่ยวกับเรื่องของคนที่เข้ามาช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของคนที่เข้ามาเป็นแรง support ให้กับเรานะคะแล้วก็ไพ่ของความเป็นลาภะเนี่ยตราบใดที่เรายังไม่เจอคนคนนั้นตราบใดที่เรายังไม่มีคนคนนั้นเนี่ยไม่มีแบบ special ไม่มีคนที่เข้ามาแล้วเป็นเป็นแรงเกื้อหนุน support เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ความมั่นคงเนี่ยสั่นคลอนได้แต่ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเข้ามาแล้วล่ะแล้วมีโอกาสจะได้เจอแล้วล่ะอ่ะมันก็จะเปลี่ยนทางไปอีกทางหนึ่งเลยนะคะคือเรียกได้ว่าเขาค่อนข้างที่จะมีผลต่อชีวิตของเรามากๆต่อมาค่ะตำแหน่งของพยายะก็คือเรื่องของสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะในช่วงระยะเวลานี้มันดันปรากฏเกี่ยวกับเรื่องของไพ่แบบคือไพ่แบบนี้บางครั้งมันหมายถึงตำแหน่งนี้มันหมายถึงความลับแล้วพอมันเป็นเรื่องของความรักมันก็หมายถึงว่ามีความรักในความลับเลยอะเออระมัดระวังเรื่องของการเข้าไปพัวพันกับรักสามเศร้ารักซ้อนซ่อนเงื่อนเราสามคนนะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะช่วงนี้ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะคนที่โสดอะนะและสองตำแหน่งสุดท้ายเป็นตำแหน่งของบริวารลูกน้องคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของตัวเราเองนะคะช่วงนี้เนี่ยถ้าเลือกได้ก็เลือกเป็นบริวารเพศตรงกันข้ามทำงานร่วมกันจะดีกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ตรงต่อเวลาแล้วก็เป็นคนที่พร้อมจะเปิดรับในความคิดเห็นหรือว่าเปิดรับในสิ่งที่เราสอนในสิ่งที่เราบอกในสิ่งที่เราสั่งไปนะคะถ้าเป็นบริวารเพศเดียวกันช่วงนี้ก็คือแบบอึนเลยค่ะมึนเลยค่ะไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นการทำงานก็จะไม่กระเตื้องเท่าไหร่นะโอเคค่ะก็ขอจบการทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีกุมประจำเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกห้านี้นะคะ